KPP Labour News.
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 10-14 มกราคม 2565 ดังนี้ค่ะ วันที่ 10 มกราคม 2565 นายสิทธิชัย เรนาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมฝึกอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะผู้ทำหน้าที่ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย หลักสูตรหัวหน้าผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทยในรูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ 10-12 มกราคม 2565 และวันที่ 17-19 มกราคม 2565 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting โดยมีนางนิตยาโพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเป็นประธาน และมอบหมายให้นางสาววิไลวรรณเหลืองทองอาราม นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการเข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการอบรมเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาสำหรับข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ระหว่างวันที่ 10-11 มกราคม 2565 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ พัฒนาทัศนคติจิตสำนึกและพฤติกรรมเกี่ยวกับวินัยคุณธรรม จริยธรรมและจรรยาข้าราชการเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานเพิ่มประสิทธิภาพพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงาน โดยอบรมรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล video conference ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานเปิดการอบรม วันที่ 11 มกราคม 2565 นางสาวอภัยศรีเรืองล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายภาวิกาทองฤทธิ์นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพิจารณาคัดเลือกกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2565 กลุ่มงานพัฒนาองค์ความรู้และเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน ผ่านระบบประชุมทางไกล Zoom Cloud Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และมอบหมายให้นายศรีสุพรรณวงศ์ปทุมนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 3 พ.ศ. 2565 และประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 4 พ.ศ. 2565 ประจำเดือนมกราคม 2565 โดยมีนางสาววัยยายิ้มยวน แรงงานจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรวันที่ 12 มกราคม 2565 นางสาวอภัยศรีเรืองล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรในฐานะกรรมการพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุมเพื่อเฝ้าระวังป้องกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงานในระดับภูมิภาคอย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์และประเมินแนวโน้มผลกระทบที่มีต่อระบบแรงงานสัมพันธ์เศรษฐกิจและสังคมทั้งนี้จังหวัดกำแพงเพชรได้รายงานสถานการณ์ในจังหวัดพร้อมแนวทางแก้ไขปัญหาให้ที่ประชุมทราบณห้องประชุมอาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูนวันที่ 13 มกราคม 2565 นายพรเทพพงศ์วิรัตน์เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมซักซ้อมความเข้าใจการตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูลในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ ระบบวิดีทัศน์ทางการวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีเจ้าหน้าที่กองการเจ้าหน้าที่เป็นผู้อภิปรายในการประชุม นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวจันยวรรณ ฉิมเนียม นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมการสัมมนา เส้นทางสู่องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2565 ประเภทองค์กรภาครัฐ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายเรืองศักดิ์ สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นประธาน นางสาวพุทธตาลกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมออกตรวจตามแผนบูรณาการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2565 เพื่อตรวจสอบนายจ้างและสถานประกอบกิจการในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การใช้แรงงานเด็ก การจ้างแรงงานต่างด้าว ตลอดจนสร้างการรับรู้ รับทราบ และความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่นายจ้าง ผู้ประกอบการในพื้นที่ตำบลเขาพีริศ อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน 6 แห่ง รวมลูกจ้างทั้งหมด 113 คน จากตรวจบูรณาการดังกล่าวยังไม่พบว่านายจ้างผู้ประกอบการมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานแต่อย่างใด วันที่ 14 มกราคม 2565 นายณัฐ แก้วเรียนนิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อร่างนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีผู้บริหารสำนักปปส.เป็นประธานในการเปิดพิธี
แชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ